ก็สวัสดีผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูนะครับแม่แรงไม่มีแรงนะครับหมุนไม่ขึ้นหมุนไม่ลงนะครับ สาเหตุนะเนื่องจากเอาไปยกน้ำหนักเกินนะครับทำให้เฟืองข้างในมีปัญหานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเฟืองหรือเป็นโซ่นะครับข้างในมันหมุนมันน่าจะรูดนะครับผมหมุนไม่ขึ้นไม่ลงนะ เดี๋ยวมารื้อดูนะครับแล้วจะแก้ปัญหายังไงนะ มาดูวิธีแก้ปัญหานะครับสาเหตุมาก็คือตัวนี้มันหลวมนะรูนี้นะครับ มันอยู่กับแกนตรงนี้แกนตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมนะครับตัวนี้มันเหลี่ยมมันหายนะครับ เวลามันยกน้ำหนัก หนักๆนะ เวลาหมุนมันก็จะฟรีนะครับ วิธีแก้ปัญหานะตอนแรกผมว่าจะเอาง่ายๆผมว่าจะเอาตัวนี้เชื่อมติดเลยนะฮะ แต่มาคิดดูอีกทีนึงกลัวว่ามันจะมีปัญหานะเวลามันไปเกาะกับเครื่องตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาเนี่ยให้มันขยับตัวได้นะครับ ถ้ามันติดแน่นเลยนะมันมันอาจจะเวลาไปขบกับเฟืองตัวใหญ่นะมันอาจจะฝืนนะ เอ่อ อาจจะอาจจะหมุนยากอะนะ ก็เลยว่าจะใช้วิธี เอ่อทำยังไงดีว่าจะใช้วิธีเจาะนะ นะเจาะตรงนี้นะให้มันทะลุตรงนี้แล้วแล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปนะ ใส่เหล็กสลักเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทำร่องตรงนี้นะครับให้ให้สลักมันอยู่ในร่องนะ มาดูผลงานนะฮะตอนนี้ก็แก้ไขแล้วนะฮะ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนในฝาตรงนี้นะครับผมใช้วิธีเชื่อมเอานะครับ ของเดิมมันจะเป็นเอ่อเป็นสลักเป็นหมุดตอกนะครับ มันไม่มันไม่มีน็อตนะครับต้องตัดทิ้งนะแล้วก็เชื่อมเอานะง่ายๆนะ มีตู้เชื่อมก็เชื่อมเอานะ สี่จุดเนี่ยเนี่ยก็อยู่แล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ใช้แรงอะไรหรอกนะแค่มันงับเฉยๆนะส่วนด้านนี้นะ ไอ้ตรงนี้ของเดิมมันจะมีเหมือนสปริงแผ่นสปริงอยู่นะแล้วก็มันจะตอก หัวน็อตตรงนี้ให้บานออกนะเพื่อบังคับสปริงไม่ให้หลุดนะ แต่นี่ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมก็ตัดทิ้งไปแล้วก็ปล่อยมันอยู่อย่างนี้เลยนะเพราะว่า ดูแล้วมัน มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับ หมุนหมุนแล้วมันใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวยกคันนี้ดูนะครับ อ ลองกันเลยนะครับ โอเคครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอ้ยเหนื่อย อ่าท่านใดเจอปัญหาก็ลอง <laughs> ลองไปซ่อมดูนะว่า หอบ หอบแดด โอ้ย โอเคครับ จบจบเหนื่อยแล้ว โอ้ยหาย